คูชาแนล ร่วมกับ โพชงเครื่องดื่มสมุนไพรสกัดและพฤกษชาติ เสนอ โปรโมชั่นพิเศษ โพชง เครื่องดื่มสมุนไพรและพฤกษชาติปกติ 1 ขวด ราคา 1,850 บาท ลดเหลือเพียง 1,500 บาทเท่านั้น แถมฟรี โพชงขวดเล็กอีก 1 ขวด รีบโทรมาที่เบอร์ 02 157 8922 ย้ำ 02 157 8922
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสุขภาพดาวค่ะ และวันนี้ก็อยู่กับทิพย์เช่นเคยนะคะ คุณผู้ชมคะถ้าหากย้อนไปเมื่อหลายสิบปีที่แล้วค่ะ มีนักแสดงท่านหนึ่งนะคะ ที่แจ้งเกิดจากบทหนอนแก้วและข้าวฟ่าง แต่ไม่นานนะคะเขาก็ได้ห่างหายจากหน้าจอทีวีไป มาวันนี้ค่ะ ได้นั่งอยู่ข้างๆทิพย์แล้วนะคะ ไปพบกันเลยดีกว่ากับคุณแก้วชาญวุฒิพรหมสาขาณสกลนครค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้โหไม่ได้ออกกล้องมานานมาก
โอ้ <laughs> แต่ว่าพี่แก้วนั้นยังคงเขาเรียกว่าอะไรนะคงความเป็นพี่แก้วไว้อยู่
นี่มีคนจำได้นะแปลกไหม30
อ๋อ
กว่าปีตั้งแต่ปี27ทุกวันนี้คนเห็นปุ๊บยังจำได้
อืม
บางคน บางคนเคยนั่งแท็กซี่เฮ้ยผมคุ้นเสียงนี้พี่ใช่ข้าวฟ่างไหมเสียงยังจำได้เลย
ค่ะ คุ้นเสียงเลยเหรอ
ทุกวันนี้ แปลกไหม
โอ
จำหน้าปกติแต่เฮ้ยผมจำเสียงได้คุณเนี้ยคุณเป็นพี่เป็นข้าวฟ่างใช่ไหมบอก
้ อ่า
เฮ้ยจำได้ไงผมจำเสียงพี่ได้
อุ้ยตรงนั้นเนี่ยเราต้องมาขยายความกันเนี่ย
หน้าไม่เปลี่ยนเสียงก็ไม่เปลี่ยน
อ่าใช่ใช่ใช่
นิสัยก็ไม่เปลี่ยน
<laughs> แต่บอกว่าแต่เมื่อกี้ที่พี่แก้วบอกว่าตอนหนุ่มๆนี่คือได้แบบดอกไม้เยอะมาก
ตอนรับปริญญาเพราะตอนนั้นพอเล่นละครช่วงเล่นละครเนี่ยยังไม่รับปริญญา
อืม ค่ะ อ่า
พอรับปริญญาเนี่ยคนแบบแห่กันมาเอาดอกไม้มาให้แบบเป็นผู้ชายที่ได้ดอกไม้เยอะมากเลย
ค่ะ เขาเรียกว่าแฟนคลับแฟนคลับใช่ไหมอืม
ประมาณนั้นมาดูตัวจริงเพราะสมัยนั้นโทรศัพท์ก็ยังไม่มีใช่ไหม
อืม
ภาพไม่มีการโซเชียลยังไม่แพร่หลาย
อื
อยากเจอต้องมาหาต้องมาดูด้วยตาตัวเองมันก็เลย
ม ค่ะ
คนจะแห่กันมาเยอะมาก
แล้วที่พี่แก้วห่างหายจากหน้าจอทีวีไปเนี่ยประมาณกี่ปีแล้วคะพี่แก้ว
ก็ตั้งแต่ประมาณสอง เล่นละครได้ปีเดียว ก็
ฮะ เล่นละครปีเดียว
ก็เบื่อ
ดังอย่างพลุแตกเลยเนี่ยนะแล้วก็อยู่ๆก็
ใช่ ใช่
อ้าวเหรอเกิดอะไรขึ้นยังไงคะ
เราไปเจอ ผู้กำกับ คือสั่งอะไรก็ไม่อธิบายไม่ได้ว่าเฮ้ยพี่ต้องร้องไห้นะร้องไห้ทำไม ร้องไห้เรื่องอะไร
อ๋อ
นึกออกไหมว่าเราเรียนละครมาเรารู้ว่าที่มันต้องมีที่มาที่ไป ไม่ใช่แบบ acting for advertising คือแบบร้องไห้คือร้องไห้ไปเลยไม่มีเหตุผลแต่ละครมันต้องมีที่มาที่ไปมันต้องมี1มี2มี3มี4แล้วถ่ายละครมันไม่ได้ถ่าย1 2 3 4ถูกไหม
อืม
มันถ่าย1 7กลับมา3 20อะไรเงี้ย เราร้องไห้เนี่ยร้องไห้อารมณ์ไหน
อืม อืม
ความรักของผู้หญิง ในจากร้อยเนี่ยผมรักเขาแค่ไหนอธิบายไม่ได้เพราะผู้กำกับไม่ทำการบ้าน
อ
นึกออกไหมื
ม
ก็โอ้โหแล้วเราต้องมาเปลืองเนื้อเปลืองตัวพอเราสมมติเราเล่นไปพอมาตัดต่อเนี่ยอารมณ์จะโดดหรือจะ drop เราก็ไม่รู้ถูกไหมเพราะเรื่องราวที่เขาร้อยมามันร้อยยังไงเราไม่รู้พอมาเจอเรื่องที่แบบเจอคนไม่เก่งเนี่ย
อืม อืม
เฮ้ยเราต้องเจออีกไหมวะ
อืม
เพราะเราก็ไม่อยากให้เสียชื่อครูที่สอนเรามาที่จะมีครูประมาณ7ท่านที่แบบ อบรมสั่งสอนมาเช่น อย่างครูช่างพี่สุประวัติอาโตป๋าสออะไรเงี้ยอาอาดเงี้ยอาลอง อาภูลแบบเจ็ดปรมาจารย์ด้านละครด้านหนังเนี่ยเฮ้ยถ้าเราไปเล่นห่วยๆอ่ะ7ท่านนี้ ต้องเสียชื่อเราอย่าดีกว่าเราเอาความรู้ที่ได้จากเจ็ดปรมาจารย์ของเราเนี่ย มาสร้างงานเราเองดีกว่าเราก็เลยหนีมาอยู่เบื้องหลัง มากำกับบ้างมาเขียนบทบ้างมาตัดต่อบ้าง มา
อืม
ถ่ายก็เป็น คือพี่จะถือว่าถ้าเราสั่งอะไรได้เราต้องทำให้ได้ก่อน
แล้วพี่แก้วเข้าสู่วงการได้ยังไงอะคะพี่แก้ว
<laughs> มันเป็น เริ่มจากที่คณะพี่เรียนอักษรศาสตร์จุฬา
ค่ะ
ครูแอลทำละครนะก็ ทำละครเสร็จปุ๊บก็จะเอาพวกลูกศิษย์มาทำมาลงมาเล่นอันนี้ผู้ชายที่คณะเนี่ย ที่หน้าตาดี
อืม
หายาก
ต้องวงเล็บด้วยนะ <laughs> อ่า
หายากแล้วแบบที่สนิทกับทีมกับกลุ่มครูที่สอนละครเนี่ยก็ไม่ค่อยมี
ค่ะ
ก็เหลือพี่คนเดียว
อ๋อ
เอาแก้วนี่มาเล่นเป็นพระเอกเป็นเล่นละครช่องตอนนั้นช่อง7ก็เรื่องดักแด้กับมะเดื่อ
ค่ะ
เล่นเป็นเทวดาชื่อหนอนแก้วคนก็รู้จัก เพราะเป็นละครเด็กตอนเด็กก็จะมีพวกนักเรียนไง
ค่ะ
ไปไหนก็พี่หนอนแก้วครับพี่หนอนแต่ก็
อืม
ก็สนุกดีนะชีวิตเรามีเริ่มมีคนรู้จักแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็คิดว่า ก็มีความสุขกับคนเบื้องหน้าแต่พอเป็นข้าวฟ่างเนี่ย บางทีเราเข้าใจนักแสดงดังๆ
ข้าวฟ่างคือเรื่องที่สองใช่ไหมคะ
เรื่องที่สองใช่
อันนี้เป็นภาพยนตร์หรือว่าเป็นละครนะคะ
เป็นละครช่องเจ็ด
เอาเป็นละครอ่ะ
เหมือนกัน
อ่าแล้วที
กินข้าวยังกินไม่ได้เลย
ทำไมอะคะ
ต้องถ่ายรูปกับลายเซ็น
โหย
นะจะไปกินข้าวพี่ครับขอลายเซ็นหน่อยครับเราต้องยิ้มไง หิวก็หิวแบบเราจะปฏิเสธว่าเฮ้ยขอกินข้าวหน่อยไม่ได้
อ่า
แถวยาวเหยียด แล้วลายเซ็นเนี่ย
อือฮึ
เขียนลายเซ็นเนี่ย แจกลายเซ็นเอารูปอัดรูปเรามาให้ถ่ายจากทีวี
อืม
ก็ต้องเซ็น ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ จนข้าวแข็งเนี่ยกินไม่ได้
อืม
นึกออกไหม
อืม แสดงว่าในยุคนั้นคือเป็นยุคที่แบบ
ไม่มีอะไรเลย
โด่งดังมากเลยอะอาๆจะเจอตัวดาราแต่ละทีสมัยนั้นต้องยังไงอะคะ
โซเชียลไม่มีอะไรเลย นอกจากเจอตัวจริง ต้องไปหาแล้วเขียนจดหมายแม่จะเอาจดหมายมาเป็นกล่องเลย ต้องตอบ
เขาส่งไปที่ไหนอะคะจดหมาย
ไปรษณีย์ส่งไปที่บ้าน
อ๋อเหรอ
ส่งไปที่บ้านซึ่งแบบนักข่าวสมัยนั้นเก่งไปหาที่อยู่จนเจอ
อืม อืม
เราก็ต้องตอบ กลางคืนทำอะไรไม่ได้แล้ว
อืม
นั่งเขียนจดหมายตอบขอบคุณครับ มัน
เออจริงเหรอเขา
จริงๆสมัยนั้นจริงๆต้องเขียนจดหมายตอบถามว่าดีใจไหมก็มีความสุขนะที่แบบคนชื่นชอบเราแต่ว่า
นักแสดงเขียนจดหมายตอบแฟนคลับ
ถ้าอย่างนี้เราตายเร็ว
อืม
ตัวเราจะตายเร็วเพราะเราความว่าตัวตนเราจะตายเร็ว
อ๋ออืม
นึกออกไหมเฮ้ยเราโดน เราอยากทำอะไรเราไม่ได้ทำ งั้นเราหนีไม่ดีกว่า เราหนีมาอยู่เบื้องหลังเผื่อคุณตอนนั้นคิดว่าเผื่อคนจะลืมซาซาไปตามภาษาแบบ ช่วงนึงคนจำได้อีกช่วงนึงเดี๋ยวเขาคงจะลืมเราไป แต่มันไม่เป็นอย่างนั้น
อืม
ทุกวันนี้ก็ยังคนก็ยังแบบแต่เราก็ดีใจ
ก็ยังจำได้
สิ่งที่เราคิดตอนนั้นมันผิด
อืม
ถ้าเรายัง keep on แบบ contact กับนักแสดงแฟนคลับอยู่นึกออกไหมมันก็ยังมีความสุขอีกแบบหนึ่ง
อืม ค่ะ